เลขไมล์คันนี้แค่ 90,000 กิโลเมตรนะครับ เห็นไหมแอร์ตัวท็อปนะครับ เป็นแอร์ออโต้พวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชัน ภายในสวยงาม การันตีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ เห็นไหมเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะ แล้วก็แก้มเดิม รถสวยนะคันเนี้ย ซื้อไปพร้อมใช้ได้เลยนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 4,900 บาทนะ ราคาไม่แพงนะครับ 200,000 กว่าบาท 270,000 เห็นไหมเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ ราคาเพียง 279,000 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องของ Nissan March นะครับ ปี 2018 นะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรง น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิม ห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลยไม่มีรอยรั่วซึม เห็นไหมคานเดิมนะครับ ถ้าคานของ Nissan March Almera จะเป็นคานสีนี้นะ ถ้าเป็นสีอื่นแสดงว่าทำมาแน่นอนนะครับ เห็นไหม คานเดิมช่วงล่างดีมาก คันนี้ไม่มีเสียงดัง สำหรับรถ Nissan March คันนี้นะครับ เสนอขายเพียง 279,000 บาทนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 4,900 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะ แล้วก็ ถ้าใครสนใจมาดูรถมาดูรถได้ที่ถนนกาญจนานะ ตรงข้ามพาซิโอ ถ้าจะเข้ามาโทรแจ้งล่วงหน้านิดนึง เบอร์โทรติดต่อ 0841441468 สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ อยากจะยื่นไฟแนนซ์เลยก็แค่ส่งบัตรประชาชนมาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมส่งเรื่องไฟแนนซ์ให้ เดี๋ยวไฟแนนซ์วิ่งไปหาถึงที่นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ยังไงก็ฝากเจ้ารถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ